ปืนนับปืนนับ
3 2 1เริ่ม โอ้
มาดิไอ้ไก่ไอ้ไก่
สุดท้ายแล้วเว้ยผมนำแล้วครับผมก็คือผมนำได้นะครับ
ดูแล้ว โอ้ดูเราโว้ย แป้งแป๊ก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 
ที่หนึ่งเว้ย 3 2 1
เฮ้ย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 ไอ้เวลดำไอ้ไข่มันไข่มันไข่มัน เฮ้ยเดี๋ยวชนเลยชนเลย
ยิงเลยใช่ไหม
นนตอนอีกคันนึงนนไปนั่นนี่หัดเช็นนี่
รู้กับพี่บูม
นี่แชมป์
รู้กับพี่บูมพี่บูม
มึงอะคนสุดท้ายเลย
รู้คนที่สองฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม
คอมเมนต์มากี่
แล้วก็ พิมพ์ว่าอุลตร้าแมนนะครับ พิมพ์ว่า